ค่อยๆซอยอ่ะ
ค่อยๆสับเนาะ
ไอ้ทำทำอะไรนะทำ
ฮะ
ทำสับปะรดกวน
ทำทำสับปะรดกวนค่ะ
นี่คือสับปะรดนะคะ
อ่า
นี่แล้วเนี่ยเราก็ต้องบดให้ละเอียดก่อน จากนั้นเราก็นำมากวนมาดูกันเลยค่ะว่าจะละเอียด
ไอ้จะเป็นหน้าคนบด หน้าคนบด
ดูจากหน้าก็น่าจะอร่อยแล้วหน้าคน
<laughs>
จากหน้า
เห็นไหมคะเราต้องทำให้เละได้ที่อย่างนี้นะ
นี่นี่นี่มีขนมปังฟาร์มเฮาส์
จ้าอันนี้ของคุณเอง
ผู้ดีมากเลยฟาร์มเฮาส์
เละสุดๆเลยแม่ ฟาร์มเฮาส์แบบไม่ใช่แบบธรรมดานะคะ แบบ
โฮมวีดแบบ
อย่างดี
ของเราอิน
รักษาสุขภ
แบบ
ลี่โซฟาค่ะ
าพ
เนี่ยค่ะวิดีโอหรือเปล่าคะ
อ่ะวิดีโอค่ะ
เนี่ยนะคะเราก็นำสับปะรดไปทิ้งที่
เราจะลงกี่อันแล้วคะ
โอ้ยหลายอันแล้วนะคะใน
อย่าง
เฟซบุ๊ก
มือเราล้างแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเค็มค่ะ ก็หยิบมาค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเรากินเอง
เรากินเองค่ะต้องเลี้ยงแล้ว
ทำเองกินเอง
แล้วก็ค่อยๆซอยนะคะ แล้วก็บดให้ละเอียดประมาณ
นี่นี่นี่บรรยากาศห้อง
เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
ขอบคุณจ้า อ่า ได้ไม้พายแล้ว เดี๋ยวเราค่อยจะกวนกัน
ไปดูกระทะทองกระทะทอง
อันนี้เป็นกระทะกับนี่ไม้พายก็ต้องพายนะคะ
ช่วยตวงก่อนช่วยตวง
โอ้ย เออโอ้ยตายแล้วไม่มีคนถ่ายช่วยเพื่อนก่อน ช่วยตวงอะไรวะ
หาถ้วยตวง
ไม่เด้มันจะมีตรงนั้นน่ะ ในชั้นแค่นั้นเด้
เหรอ
เออ ไม่มีอะไรเลย เป็นอะไรที่ไม่มีอะไรเลย
เนี่ย
มีไหมเนี่ยมี
พูดอะไรไม่รู้นี่
ช่วยตวงคืออะไร
เอาลงเลยเหรอ ถ้วยตวงนี่มันจะมีเป็น
ทำไมเยอะจังอ่ะมิว อันนี้บรรยากาศห้องคากรรมไหนดูสับปะรดหน่อย
เฮ้ยระวังแขนโดนด้วย
เออ เปิดแล้วเหรอ เปิดแก๊สแล้วเหรอ
เอาแค่ใช้ได้ปะ
ถ่ายกันเองก็มานี่
แค่
ถ่ายกันเองก็มานี่
เอาเอาวิดีโอได้ไหม มาพอแล้วแหละ
นี่เขาเขาใช้เอ่อไอโฟนถ่ายแบบว่าเราอายมากเลยอะเมื่อกี้
ไม่ต้องอายค่ะ คนทำเราหน้าตาดีค่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
นี่มีน้ำ
เฮ้ยดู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 เขาทำดูเขาทำ
เออโอซาวา
ว้าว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 
เอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ยถ่ายกันเองถ่ายกันเอง
อ่ะลงพอแล้วค่ะพอแล้วบุ๋ม แต้มตาลก็สองถ้วยไปปวนบนตัวฮะ
ถ้วยขนาดไหนถ้วยตวงอ่ะ
ถ้วยไหนคะอาจารย์ สวยค่ะ สวยไหม ถ้วยถ้วยตวงมันคืออะไร
นี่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 ครูครูเป็ด นี่ครูเป็ดครูเป็ด
คนบ้าทำไมกลุ่มนี้ชิ้นใหญ่จังเลย
อันนี้ไปเคียงกูได้
จะ
เราชิ้นเล็กๆเอง
ก็ดีแล้วก็เวลา
อ่านี่ ไม่ค่อย
มาดูค่ะเราของเราเสร็จแล้วละเอียดมาก
ใช่ของเขาชิ้นใหญ่มากเฮ้ยของเราทำไมน้ำเยอะอย่างงี้วะ
แทนแทน
เวลาทา
น้ำเยอะ
มันจะได้ไอ้นั่นไง อันนี้
ไม่แสดงว่าเราต้อง
ได้
อันนี้ก็
ใส่น้ำตาลเยอะดิ
รสชาติ จะได้รสชาติของสับปะรด
ชิม อร่อยมาก
จริงปะแก้วเลยไหม
เฮ้ยแกเขาขอถ่ายไว้เด้อแกก็ทำไปเด้อ คงไม่ว่าอะไรกันนะ
อ่าเราก็จะ
เฮ้ยเมย์ถ้วยตวงน้ำตาลล่ะ
ไม่รู้ว่าจะเรียกหา
คู่ขาเอาไหนถ้วยตวงน้ำตาล
เออเขาเปิดแก๊สไม่ได้
เปิดยัง
เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ระวังด้วย
แก๊สมันเปิดยังเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้ว
แม่คะจะจุดแก๊สแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เอาผ้ามาเช็ดเดี๋ยวจัดการเอง
แกเหมือนมีมดกัดเขานี่แหละในเงียบยับเงียบยับอยู่
เมผ้าอยู่ไหนหรอ มาดูการทำความสะอาดอุปกรณ์ค่ะ
โอ้ย
ทำอะไรก็สะอาดไปหมดค่ะกลุ่มนี้
มีดดูมันวางมีดดู
นี่ผ้าค่ะ
มีดนี่ มีดโตเว้ย
เว้ยมีด
เฮ้ยโทษโทษโทษเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวรอน้ำตาลมิ้วมิ้ว
เอาไอ้นี้ลง
ใส่เลยใช่ไหม แม่น้ำเยอะชิบหาย
ทำไมกลุ่มนี้น้อยจังเลยอ่ะ
อะไรน้อย
เก๋ไก่ยาก
กินน้อยไง
สับปะรด กลัวอ้วน
ดูจาก ดูจากหุ่นเหรอ
ใช่รู้จักหุ่นแล้วก็หน้าตานะ
ก็ไม่น่าจะทำแค่นี้ หน้าตาคือแบบว่าทำได้แค่นี้ใช่ไหม
นี่มันต้องทำได้เละอย่างกลุ่มนี้เนี่ยถ้าควรอ่ะ
พูดถูกใช่ไหม
ใช่ไหม
ต้องที่สุด กลุ่มนั้นน่ะมันชิ้นใหญ่มันคนเลย เนี่ยถ้าทำมันคนโลคิเล่เนี่ยถ้าทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำได้เร็ว
อุ้ยมันเริ่มหอมแล้ว เหมือนคน ทาแบบทา
เนี่ยเขาบอกให้มุมมาก็
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
โอ้ยได้กินแล้วใช่ไหมจ๊ะขนาดเป็นหวัด
ใช่กลิ่นเริ่มมาแล้วคะแนนเป็นหวัด
นี่นี่ขนาดเป็นหวัดยังได้กินหวัดยังได้กินเลย
คะแนนเป็น
เฮ้ยเอาไว้ก่อน
ไม่ไม่เอาไว้เอาไว้ข้างบน
เอาวาง
เอาลงไว้ก่อนไหม
เฮ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเผื่อได้ใช้อะไร
อยากกวนจังเลย ต่อไปเราก็จะทำสตรอเบอรี่
<laughs> โอ้สตอรี่เธอรวยมากเลยใช่ไหมล่ะ
ต้องใส่เกลือด้วยเหรอ ทำไมเราใส่เกลือด้วย
แกน้ำตาลอยู่ไหนอ๋อ
น่ารักนี่ไงนะ
ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งเอาอะไรตวงน้ำตาล
เอาถ้วยตวงอะค่ะ มันไม่มีอ่ะ มีใส่เยอะด้วยค่ะ ใส่เท่าไหร่นะคะ ใส่นิดเดียวพอ
อ่ะหยิบหยิบนิดเดียวพอ
โอ้นี่ใส่เกลือนะคะ
ดูมือเราหน่อย ดูมือเราหน่อยดูมือเรา
อันนี้ใส่เกลือ
ดูมือเราอ่ะดูหน้าเรา
อันนี้มือมือคุณอ้วนนะคะ
ดูหน้าเราหน่อย ดูหน้าเราหน่อย เก่งมากค่ะ
อันนี้เกลือนะคะเกลือแกอะไรกัดเขาวะ
หอมจังเล
หอมใช่ไหมหอมม
เดี๋ยว
หอมมาก
ากเอาหน้าตา หอมมากมากเลย
มาก
เริ่มจะบ้า
เฮ้ยตวงยังไง
ไหนดูยี่ห้อน้ำตาล เออเราเราไม่รู้จัก ยี่ห้อ บีคริสตัน
แม่อยากกวนด้วย
อ่าอ่ามีแต่คนอยากกวน
มันต้องกวนตลอดไหม
ก็กวนไปเรื่อยๆเลยอ่ะ กวนไม่ให้มันไหม้อ่ะ
เฮ้ยเมย์เมย์เอาถ้วยน้อยมันบอกเอาถ้วยน้อย
ด้วยน้อยใช่ไหม
ว่าของ เละดีจังวะ
มันแน่นอนอ่ะเดี๋ยวดูจากหน้าตาคนทำสิคะ
โอ้ยคนทำแบบมันแน่นอนโอ้ยไม่ชมตัวเองเลย
ถามที่ใครทำ ใครเป็นคนทำ
เออใครเป็นคนทำดูจากหน้าตาคนทำ
ไป
คนนี้เอง
ของสองคนทำด้วย
กดดิให้น้ำลงมาบ่ป่วย
เออนะไม่มา
นัดเลยอดกินเลย
ป่วย บ่มวน
ไม่
ส่งข่าวเลย
บ่มวนเลยวะ
มันต้อง มันต้องมีทริปไหมเหมือนกับการทำเค้กต้องกวนข้างเดียวตลอดอะไรเงี้ยรู้สึกไหม
นี่ไปวันเนี่ยอันนี้
หรือว่า
ที่ไหนได้
ข้างอะไรเงี้ย
บ่ได้ดอกบ่ได้แพงของแพง
กูทำเค้กอยู่โรงเรียนกูอะ บอกให้วนข้างเดียวมันมี
ของดื้อนะ
เนาะอันมาย่ามใดก็ได้
เอาไปเลยเอาไปเลย เขาบอกว่าถ้าวนข้างเดียวตลอดมันจะฟูอ่ะมันเหมือนเค้กไหม
เออก็ลองลองลองทำดูลองดู
บอกไปเหรอ
เออเออ
คนละอย่างกัน
รอเออนั่นแหละไม่รู้ไงทำเค้กบอกว่าหัวห้ามโซนบนต้องต้องคน
เคลียร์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 มันต้ม
อันนี้เราชิมข้างบนได้ไหม
เดี๋ยวก็ใส่
ไม่ดูลอง
กูก็ปวดมือละเดี๋ยวก็เปลี่ยน
เอา
ลอง
เอา
เราก็ใส่เนี่ยจืดไร
อร่อยมาก ทำไมใส่เนี่ยจืดไร
อุ้ยอย่าเพิ่งมันยังไม่ได้ที่ พอไหมคะของนี้
ไม่ได้ไม่ถูกหลักอนามัยกลุ่มนี้ต้องสะอาดไม่ได้ครับต้อง
หอมมาก กลิ่นหอม
กลุ่มนี้ต้องสะอาดไม่ได้
ว่าอะไรอะไรมัน
ไป อย่าคุยกันน้ำลายจะหก
ใช่ไหม เขาล้างมือแล้ว
กลุ่มนี้หอมไหม อุ้ย อุ้ยอย่าเอากล้องถ่ายนะไม่ได้ดูไม่ดี
เฮ้ยตัดน้ำตาลตัดน้ำตาลแบบตัดน้ำตาล
ให้กูแย่งเมย์ทำหรือเปล่าเมย์ไปแล้วเดี๋ยวกูก็เรียกเมย์มาเป็นปวดแขน
มากูทำ
อยากลองเสมาถือกล้องให้ไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไม่อยากเห็นหน้าตัวเองเยอะ
เอาชิมก่อน
อะไรนะ ให้กูมาเพื่อ
ยืม
กูกินแล้วกูหลอยกินแล้ว
ลองท้องก่อน ปิดปากมึงไว้ซะบ้าง พูดมากแล้ว
อ่า ไม่ค่ะเราต้องพูดเราต้องบรรยาย
ใช่แล้วมันยายกันขั้นตอนการทำ
ทำไปบ่นไป
แล้วก็ถูกยกเลิก
กินไป
อันนี้เราทำไป <laughs> เออเราก็ถูกยกเลิก
เดี๋ยวมึงไม่ได้ขึ้น YouTube นี้
เฮ้ยทำท่านะสิ
เอาหอมหอมใช่ปะหอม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 สิ
เวลา ทำไงอ่ะ ไม่ไม่ได้นิ้วเราไม่ยาว
แม่ไม่มาไงทำแทน สี่คน
สี่คนอีกคนนึงไม่มา
เฮ้ยตวงยังไงคะ
เฮ้ยเก๋ตวงยังไงหรอ
อย่าเพิ่งใส่ อย่าเพิ่งใส่อาจารย์ไปหาถ้วยตวงไม่ได้แล้ว
ครูเอาถ้วยน้อยใส่เลยสองถ้วย
เราถ้วยตวงดีกว่า
เมย์ให้เมย์ตวงอะไร
เอ้ย ดูเล็กดีนะ
มันแน่นอนไงคนทำเขาดู
อ่ะดูผู้มาเยือนของเราคุณเก๋
ไม่ต้องอายค่ะ
ไหนชมหน่อยสิคะว่ากลุ่มเราดียังไง
อุ้ย
ใส่ยังไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมใช่
ยังใส่แต่เกลือ
ฟูขนาดนี้หอมขนาดนี้ เออดีว่ะ
มันใช่เลยอ่ะ มันใช่เลย
เขามีเสน่ห์ปลายจังหวะใช่ไหมฟังกี้
โอ้แบบว่า
หัวรักหัวหลงไหมวะเดี๋ยว
อันนี้ตามันอุ๊ย
อุ้ย
ไม่มันหลุดตรงนั้น
อุ้ย
ดีนะไม่หล่นในนี้กูไม่กล้ากิน
อันนี้มันตามันหรือเปล่าดำๆกินแล้วมันเกิดการระคายเคือง
ไม่เป็นไรได้ อ๋อเหรอ
ใช่ มันเราสีไอ้นี่มันก็จะเป็นออกดำๆไง
ใครใครใครผู้บอก ฮะ ทำไมคะมันมีตาแล้วมันจะเป็น
มันมันเป็นยังไงคะ ถ้ามีตาสับปะรด
อะไรนะ
ถ้ามีตาสับปะรดแล้วมันจะเป็นยังไง
มันก็จะดูไม่สวยงามแล้วก็แบบจะทำให้แบบสีของสับปะรดมันเปลี่ยนไปนะคะ
อื
แม่ค่ะผู้เชี่ยวชาญของเรา
ม เราได้เชิญมาจากแบบอเมริกาใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะคือแบบเชฟจากอเมริกาเลยนะ
ทำไมยายเป็ดเพิ่งมาบอกตอนนี้ ทำไมยายเป็ดเพิ่งมาบอกตอนนี้
อืม ปล่อยให้เรากวนตั้งนาน
เพื่อนเป็นอะไรกันไหมเราบอกว่าไม่
เป็นแขนไหม
แคน
แกนตัว
มันแน่นอนทำอะไร
ดูสีแดงหน่อย
อุตส่าห์ยกสารจีนมาแล้วนะไม่ได้
ไม่ค่ะไม่ใช่คู่แข่ง ไม่ใช่คู่แข่ง
มันกินด้วย
สีแดงเฉย
สีแดงเลยคู่แข่งเราเลย
ไม่ใช่คู่แข่งของเรา
ไม่ได้คิดเลยในสายตาแบบว่า
เฉยๆมาก
เคยมอง
เห็นไหมเอาอะไรนะ
แค่แบบออกมา
อร่อยมาก
ขึ้นไป
เขาเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าเรานำ
เออข้าวหกะเพรายังบอกเลย
เออ
สีแดงห้องไหนนะ
สิบสองเฮงไปถึงแล้วก็มันสิบสอง
ได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ เจ้าไข่ของเจ้าของหรือเปล่า
เห็นไหมคะ
งานเราไปลง YouTube ยังไงอ่ะอยากรู้เวลาลง
ก็ต้องสมัครก่อน
สมัคร
เออสมัครแล้วก็มันจะมีว่าอัพโหลดไอ้ข้างๆอ่ะที่ตรงเวลาหาวิดีโอ
เหมือนเขาเคยสมัครเขาสมัครทั้ง Google ทั้ง YouTube มันก็ทำยังไงไม่รู้ตอนนั้นก็จำไม่ได้หรอก
ปล่อยให้มันเดือดนิดนึง แล้วกลุ่มเราน้อยหรือเปล่า
ว่างั้นแหละ
ก็ประมาณนี้แหละ
อืมก้นกระทะ
งานไปเรียนไอ้นั่นไหมนิเทศไหมชอบจับกล้องซะขนาดนี้
เออ
เคยเคย อันถามพี่อยู่แต่พี่บอกว่า
เขาก็ฝันเนี่ย
มันแพงนะมันค่าใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายมันสูงค่ากล้องค่าอะไร
เออค่าใช้จ่ายเยอะ
ใจจริงอยากเรียนไหมอยากชอบชอบถ่ายรูป
คือจริงเขาก็อยากเรียนเหมือนกันนิเทศเมื่อไหร่คะแนนเขาชอบการแสดงชอบถ่ายรูปแต่การถ่ายรูปเขาก็ชอบถ่ายรูปคนเผลออะ
ชอบถ่ายรูป เออ
ว่าบ้าๆเขาไม่ชอบถ่ายรูปคนแอปสวยๆไม่ชอบ
เขาถ่ายเขา
ไม่งั้นต้องกลัวจะภาพหลุดก็อีก
เขาชอบถ่ายรูปแบบเป็นถ่ายรูปวิวถ่ายรูปแบบเป็นแบบอะไรอย่างงี้มากกว่าจริงไหม
คุณตาเราอยากทำบ้าง
ไหนคะนี่คือนะคะ
อยากท
ถ้าเสกลงมามันจะออกมาอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย
คุณหอมมาก
นี่จะควรจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ไหนควรจะเป็นแบบไหนอ่ะ
เฮ้ย กำลังตวงน้ำตาล เต็มเลยไหมหรือว่ายังไง
ผู้ช่วยจากอเมริกา
เจ็บ
คุณเมลี่นะคะ
หวานขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณเมลี่
ฟ้าวันนี้เรากินน้ำตาลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยอ้วนแน่เลย
ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเสน่ห์ไปทั้งหวานเราก็เราเน้นความสะอาด
ฟ้าขนาดนั้นเลยบอกอู้ใช่
ป๊าด
สองเลยนะ
แต่ว่าสับปะรดกว่าเยอะเลย
กวนกวนกวน
สองเลยเหรอ
น้ำตาลแดงไหมน่ะ น้ำตาลแดงไหมน่ะ
น้ำตาลแดงสอง
ไม่น้ำตาลไม่แดงน้ำตาลสีน้ำตาล
กวนไปอุ้ยเดี๋ยวมันก็อันนี้หรอกเป็นก้อนหรอก
เออเป็นก้อนเออ
สองด้วย
จริงอ่ะ
เออ กวนไปเรื่อยๆเดี๋ยว
อุ้ยเอาสองอันเลยเหรอ
กวนเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนไง
เอาพักไว้ก่อนไหมล่ะ
เดี๋ยวต้องขนน้ำตาลไปทำเอง แม่เขาไม่ชอบให้เขาทำอาหารแบบว่าเครื่องหูเครื่องตา
เวลาแม่เขาทำแล้วเขาชอบไปดูไง
เขาจะ เขาไม่ค่อยชอบไปดูน้ำมันมันดีดใส่ตัวเขาแล้วเขาก็รอ
โอ้ชอบมากเลยชอบดู
แล้วแม่เขาก็บอกว่าไปไปรอกิน
บางทีก็ขอทำ ขอทำบ้าง
หอมมากเลย
หอมหอม
ขนาดมีเป็นหวัดมียังได้กลิ่นนะ
อ๋อแม่เป็นหวัดเหรอ
อย่าดูถูกนะ
แสดงว่ารสมือเราดีสิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันนานเกินไป